เอาล่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมกินเดวิลอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ใน Bizarre Day นะครับ ก็เนาะ ก็วันนี้เราก็จะมารีวิว The World Neo Alternate Universe เนาะ
お 楽しみはこれからだ。
ตัว E ก็ไม่ใช่การต่อยรัวนะ ก็เป็นการ มูด้า combo นะ
無駄だ無駄
นี่ตัว R
無駄
ตัว T ก็จะเป็นการปามีดสองครั้ง นี่ ตัว Y ก็จะเป็นการยิงปืนเนาะ ส่วนตัว F ก็จะเป็นการหยุดเวลา
ザワールド覚悟俺なら
นี่ เราสามารถทำอะไรก็ได้
お楽しみはこれからだ。
เออช่างมันเถอะ ตัวโค้ดก็จะเป็นการอย่างเงี้ยเนาะ ตัว S ตัว H นะ
無駄
ก็จะเป็นการเตะ ส่วนตัว Z ก็จะเป็นการกระโดดเหมือนเดิมเนาะ ตัว X เป็นการกัน C กิ้งเหมือนเดิม V ไม่มี V ไม่มี ส่วนตัว N ก็
お楽しみはこれからだ。
การพูด เอ้ย B มีนี่ว่ะ วางกับดักหมี เออ วันนี้ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย。